สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้จะพาทุกคนมาขูด 5x Fortune นะคะ ราคาตัวนี้เป็นราคา 1 ดอลนะคะ เป็น lottery ของนิวเม็กซิโกถูกต้องตามกฎหมายนะคะหลายๆคนถามว่าทำไมประเทศไทยไม่มีหวยขูดบ้างประเทศไทยไม่มีหวยขูด เพราะว่าประเทศไทยค่าเงินครองชีพมันถูก แล้วรัฐบาลไม่สนับสนุนให้มีคาสิโนในประเทศไทยนะคะเพราะว่าจะเล่นจนหัวปักหัวปั๊มแล้วไม่ทำงานนะคะ แล้วสุดท้ายก็กระโดดตึกฆ่าตัวตายตรงนี้นะคะ หนีปัญหาหนีหนี้นะคะ ตั๋วตัวนี้นะคะ lottery ตัวนี้มีราคา 500 เหรียญนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาขูดกันนะก่อนจะเข้าไปขูดยังไงก็อ่านกติกาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรมั่งเนาะตัวนี้นะคะจะเป็น winning number นะคะตัวนี้จะเป็น your number นะคะ เราต้องขูดตัวนี้ก่อนนะ เพื่อจะเจอหมายเลขของเรานะคะ ขอโทษนะครับ เสียงสามีดูหนังดังมากไปนะคะ เพราะว่าเป็นหนังโปรดของแกหมายเลข 12 นะคะทุกคน เราได้หมายเลข 12 นะตัวนี้นะคะ หมายเลขในกล่องของเรา หมายเลขของเราคือหมายเลข 12 ข้างล่างนี้จะเป็นหมายเลขที่เราต้องขูดนะคะเราจะได้หมายเลขอะไร เราจะได้ 5x ไหมนะ เราจะได้หมายเลขเดียวกันไหมนะคะจะได้หมายเลข 12 เดียวกันไหม ไม่ได้นะคะ ตัวต่อมานะคะ โอ้ หมายเลข 1 นะคะ ตัวต่อมา หมายเลข 6 นะคะลำดับต่อมาหมายเลข 9 <laughs> เหลือสุดท้ายแล้วนะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะไอ้น่ะมันจะได้ไหมเนี่ยไอเสียไป 9 ได้มา 8สงสัยจะกินเรียบหน้าตักอีกแล้วละมั้งเนี่ยนะคะ ตัวสุดท้ายทุกคนมาลุ้นตัวสุดท้ายกันเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันว่ามันจะได้ไหม ตัวสุดท้ายค่อยๆขูดนะคะทุกคน 1 มาแล้ว โอ้ยไม่ใช่นะคะ 4 <laughs> คนลุ้นมาก <laughs> หมายเลข 4 นะคะไม่ได้นะ ไม่มีนะคะ หมดกล่องแล้วนะคะ หมดหน้าตักแล้วหมดหน้าตักแล้วนะทุกคน ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ที่ซื้อตัว 5x มากับตัว3 time มา เพราะว่าตัว 3 time จะมีเลขที่เล่นง่ายและใกล้ที่สุดนะคะ จะมีเลขเยอะที่สุดนะ และใกล้ที่สุดตัว 5x เนี่ย มันก็จะมี 2x 5x นะคะ ถ้าได้ 2x 5x จะได้เป็นเบิ้ลนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ งวดนี้ ตัวนี้ก็ขาดไปแต้มเดียวนะคะ จะได้ 200 ก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ขาดไปแต้มเดียวนะทุกคน บุญมีแต่กำบังนะ หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ให้ลูกจับให้ เนี่ยแหละ ลูกจับให้ลูกหยอดให้เนี่ยแหละ ก็ไม่ได้อยู่นี่นะคะ เนาะ ยังไงก็มาลุ้นมาขูดหวยกันได้นะคะทุกคนนะ พอได้มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดูนะคะ ได้เป็นแนวทางเนาะอยากจะขูดหวย อยากจะลุ้นหวยนะคะ1 ดอลเนาะ พอได้ขูดพอได้ลุ้นนะคะ ตัวนี้นะ หลายคนถามว่ามีคำถามนะคะว่าราคา 1 ดอลราคาเท่าไหร่ ตอนนี้เงินขึ้นที่ 33 บาทนะคะประเทศไทยบ้านเราก็ 1 ดอลเท่ากับ 33 บาทนะคะ 1 ตัวนะถ้าถูกนะคะ แล้วเราจะได้เงินเท่าไหร่ ถ้ามันถูกสมมุติว่าตัวนี้หมายเลข 12 ใช่ปะตัวนี้ก็หมายเลข 12 นะราคา 200 มันจะเขียนบอกไว้อยู่ด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น 6,600 นะคะทุกคนนะตัวนี้ก็จะได้เป็น 6,600 อย่างสมมุติว่าตัวนี้หมายเลข 12 ตัวนี้ก็หมายเลข 12 อันนี้ก็จะได้ 3,300 มันอยู่ที่หมายเลขที่เขาเขียนไว้ด้านหลังนะคะ ว่าเราจะได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เราไม่สามารถกำหนดได้นะคะ เนี่ยเนาะแต่ว่าเราจะต้องเนี่ยค่ะ พยายามให้มีโชคนะคะ ให้หมายเลขเนี้ยมันตรงกับหมายเลข number ที่เราได้มาเนาะถ้ามันตรงกับหมายเลข number ที่เราได้มา ตรงนี้มันก็จะเป็นของเราค่ะนะคะ <laughs> ตัวนี้มันก็จะเป็นของเราแต่สุดท้ายแล้วนะคะ win สูงสุดคือ 500 เหรียญเท่านั้นนะคะ ใบนี้นะบางคนก็ถามว่า เสียภาษีไหมนะไม่เสียภาษีนะคะลดได้มา 8 ดอลไม่เสียภาษี ถ้าได้ 100 ดอลน่าจะเสียภาษีนะคะทุกคนนะ แต่ว่าแค่หลักหน่วยหลักสิบยังไม่ทันได้เสียภาษีนะคะ หลักร้อยน่าจะได้เสีย
Let's get into that, I think.
ตัวนี้นะคะ ตัว Three Time Lucky จะเล่นง่ายที่สุดนะทุกคน จะเล่นง่ายที่สุดแล้วมีตัวเลขแบบให้เราได้ลุ้นเล่นง่ายที่สุดและขูดง่ายแล้วก็ 5x The Fortune ก็เล่นง่ายนะคะทุกคนเข้าใจง่ายด้วย เล่นง่ายและเข้าใจง่ายนะคะถ้าใครมีดวงนี้ ขูดแค่อันนี้ก็พอค่ะนะคะ ขูดแค่หมายเลขนี้ก็พอ แล้วแต่ดวงด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะไปแล้วนะคะ ตอบคำถามให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วนะคะที่มาขูดหวยให้ทุกคนดูนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาอยู่ในต่างแดน แล้วอยากเล่นหวยขูด และอยากรู้ว่ากติกาของหวยขูดมันเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาเล่นให้ดู ก็จะมาแนะนำนะคะ ว่ากติกาในการเล่นมันเป็นยังไงนะคะ แล้ว หวยขูดตัวนี้นะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ในอเมริกาเนาะ ถ้าใครอยากเล่นหวยขูด ก็ต้องมาที่นี่นะคะ ต้องมาที่ต่างประเทศนะคะ ทางโซนยุโรปเนาะเขาจะมีคาสิโนนะคะแต่ก็เป็นบางประเทศบางรัฐด้วยนะไม่ทุกประเทศไม่ทุกรัฐนะคะ ในอเมริกานี้ ไม่ได้มีทุกรัฐนะคะทุกคนคาสิโนจะมีแค่เป็นบางรัฐเท่านั้นนะ หลายๆคนคิดว่าในอเมริกามีทุกรัฐมีทุกเมืองไม่ใช่นะคะ มีเป็นบางรัฐ มีเป็นบางเมืองนะ แต่ถามว่าหวย lottery นะคะ เหมือน lottery บ้านเราอ่ะมีทุกรัฐนะคะ มีทุกรัฐมีทุกจุดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหวยแบบนี้หรือว่าเป็นหวย ถือว่าเป็นคาสิโนนะคะ จะมีแค่เป็นบางรัฐบางเมืองเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะไปตั้งตู้ตรงไหนแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้เนาะ วันนี้ก็มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนะคะ